ฤดูแห่งการท่องเที่ยวมาถึงแล้ว จังหวัดลำปางพร้อมแล้วที่จะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวมาเยือนเมืองลำปาง ที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองรถม้า มานั่งรถม้าชิลๆชมเมืองลำปาง เมืองเล็กๆที่น่าอยู่ น่าเที่ยว มีกลิ่นอายร่มเย็นของวิถีวัฒนธรรมวัดวาอาราม มีเสน่ห์ของความเป็นเมืองเก่าแก่ มีขุนเขาและธรรมชาติที่สวยงาม
จังหวัดลำปางมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเชิงนิเวศธรรมชาติต่างๆ สถานที่ท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมนะครับ มีความหลากหลายเรื่อง ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม แล้วก็การตั้งถิ่นฐานของพี่น้องประชาชน เราจึงมีความพร้อมที่จะเปิดสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เพื่อรับนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวหรือมาพักผ่อนหย่อนใจในพื้นที่จังหวัดลำปางของเรานะครับ
แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดลำปางพร้อมรับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ
มั่นใจลำปางปลอดภัยท่องเที่ยวได้ครับ
หนาวนี้มาที่ลำปางกันนะคะ มาพบกับการท่องเที่ยววิถีใหม่ เที่ยวลำปาง Amazing ยิ่งกว่าเดิมค่ะ